ปลูกทุเรียนส่งออกรายได้หลักล้าน
ใช้ยาร่าแล้วทุเรียนได้ผลผลิตต่อไร่สูงเกินคาดครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ผลผลิตเพิ่มเป็น สามจุดสอง ตันต่อไร่ เพราะผมใช้ยาล่าสุดยอดทุเรียน
สุดยอดตัวช่วยของเกษตรกรทุเรียนทั่วประเทศต้องยาร่าสุดยอดทุเรียนโปรแกรมปุ๋ยมืออาชีพสำหรับสุดยอดทุเรียน
ใช้ยาร่าแล้วทุเรียน
พูเต็ม
ทรงสวย
ผลผลิตเพิ่ม
ได้น้ำหนัก
และคุณภาพส่งออก
ที่ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพพูเต็มจริงๆทรงสวยจริงๆค่ะ
ขายได้ราคาดีขึ้นรายได้ก็มากขึ้นด้วย
ยาล่านี่แหละสุดยอดเคล็ดลับเงินล้านของผม
ใช้ยาร่าแล้วได้ผลจริง
คุ้มจริง
คุ้มครับ
คุ้มค่ะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ยาร่ามีรา สิบหก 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 ยาร่ามีราดับเบิล แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยาร่าลีว่าไนตราบอ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ และยาร่ามีราคอมเพล็กซ์ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด เกษตรกรมืออาชีพทั่วประเทศเทใจยกให้
ยาล่าสุดยอดทุเรียน
ยาล่าสุดยอดทุเรียน
ยาร่าสุดยอดทุเรียน
ยาร่าสุดยอดทุเรียนโปรแกรมปุ๋ยมืออาชีพสำหรับสุดยอดทุเรียน